สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม Boy Excavator 2 นะครับหรือว่าช่อง 2 ช่องสำรองนะครับ หลายคนถามว่าช่องเก่าไปไหนฮะช่องเก่าอยู่นะครับผมช่องเก่าเพจอยู่นะครับ ก็ฝาก FC นะครับที่เห็นช่องใหม่นะครับก็ ฝากกลับไปดูช่องเก่าด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวไม่ขึ้นนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาตอบคำถามให้ นะครับ FC น้องๆพี่ๆที่ถามเข้ามานะฮะว่าการขับรถขุดนี่ มันขับง่ายไหมนะฮะมัน หัดยากไหมนานไหมกว่าจะเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะครับผมแล้วก็ สำหรับน้องๆ PC น้องๆพี่ๆ FC ที่อยากเป็นรถขุดนะครับหรือว่าเป็นความใฝ่ฝันนะฮะอยากที่จะได้ขับรถขุด อยากที่จะ ได้อยู่ในสายงานอาชีพนี้นะฮะก็ ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นมุมมองภายในเก๋งในห้องทำงานของผมนะฮะ แต่ละวันก็อยู่ประมาณนี้นะครับนั่งอยู่ประมาณนี้นะฮะ ถามว่าเมื่อยไหมเมื่อยนะฮะเมื่อยนะครับผม แล้วแต่งานนะแต่งานสบายๆหน่อยก็จะชิวๆหน่อยนะแต่ว่าถ้างานมันยากๆหน่อยก็จะ เมื่อยหน่อยนะครับ ก็ยังดีนะครับงานมันไม่ได้ออกแรงอะไรมากมายนะครับอยู่ในห้องแอร์เย็นๆนะครับแล้วก็ใช้มือควบคุมนะฮะ มาตอบคำถามที่ประเด็นที่เป็นประเด็นนะครับที่ถามเข้ามาเยอะมากนะครับ เราถามว่าขับยากไหมนะฮะไม่ยากบอกเลยว่าไม่ยากนะครับ ตีไปเลยนะเกิดว่าหัดจริงๆนะประมาณ 4-5 เดือน 4-5 เดือนในคล่องเลยนะฮะก็สามารถที่จะขับคล่องแต่เอาให้ดีๆก็ปีนึงตีไปปีนึงแล้วกันนะครับตีไปประมาณปีนึงแล้วกันนะครับ ว่าจะหัดคล่องหรือไม่คล่องนะฮะ ปีนึงนี่รับรองว่าคล่องนะครับแต่ว่า ขับเป็นกับทำงานเป็นมันอีกเรื่องนึงนะครับ FC นะครับผม คือ step แรกก็คือการขับให้คล่องนะฮะการที่จะรู้ control นะครับอย่างอันดับแรกเนี่ยคือเราหัดแรกๆเราจะงงๆ control อยู่เราพยายามมอง มองมันโยกไปไหนเราพยายามจำนะเพราะมือเรายังไม่ไปนะครับเพราะ ว่ามือเรามันยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรเคยชินกับ control ที่เราสามารถที่จะบังคับนะครับเพราะว่า control เนี่ย ฝั่งละนะครับฝั่งละมันมี4ทิศทางนะครับ4ทิศทางนะฮะส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมี โดยสมัยนี้เขาใช้เป็น control สากลแล้วเนาะ control สากลก็คือ control Cat นะครับ FC นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ยืด arm ยืด arm ออกยืด arm เข้าแล้วก็สวิงซ้ายสวิงขวานะครับฝั่งนี้ก็เป็นยกขึ้นยกลง แล้วก็บุงกีเข้าบุงกีออกแค่นี้นะฮะก็มีฝั่งละ4ทิศทางนะครับรวมกันก็เป็น8ทิศทางในการควบคุมนะครับผมนะฮะ ต่อมาเราขับคล่องนะครับขับคล่องสมองเราจะไม่จดจ่ออยู่กับ control แล้วนะฮะไม่จดจ่ออยู่กับ control แต่สมองเราจะ มุ่งไปข้างหน้านะครับมันจะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับมองไปข้างหน้าดูไปข้างหน้าว่า เราทำงานแบบไหนแล้วก็อ่านงานไปด้วยนะฮะสมองเราจะจดจ่อไปทางนั้นมากกว่านะครับ อันดับแรกก็คือการจดจ่ออยู่กับ control นะต่อมาก็จดจ่ออยู่กับงานจดจ่ออยู่กับการเรียนรู้ของงานนะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าการทำงานนะครับระแวดระวังรถนะฮะ อันนี้คือ step ที่2นะครับ step ที่3ก็คือประสบการณ์นะครับประสบการณ์ ถามว่าหลายๆคนถามว่าพี่สอนอ่านงานหน่อย พี่ทำงานแบบนู้นอย่างนี้งี้พี่สอนได้ไหมอะไรได้ไหมนะฮะ คืออยากจะบอกน้องๆพี่ๆว่า มันสอนกันไม่ได้นะครับ คืออย่างคนที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาแนะนำแค่แนวทางนะครับ แนวทางในการยืนแนวทางในการทำงานนะครับ แล้วก็ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า เก่งไม่เก่งมันอยู่ที่ตัวเรานะครับอยู่ที่ตัวเราว่าเราชอบในอาชีพนี้แค่ไหน เรารักในอาชีพนี้แค่ไหนนะครับเราสามารถที่จะทนกับมันได้เปล่านะฮะ แล้วก็ เจอคำดูถูกเจอคำด่าเจอคำว่า เจอคำบ่นหลายๆอย่างหลายๆเรื่องเราต้องทนให้ได้นะครับผมเพราะว่า มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เราต้องผ่านให้ได้นะครับผ่านวันเวลา ถามว่าจะเก่งตอนไหนงานทำไปเรื่อยนะครับงานมันก็จะสอนเราเองนะครับวันนี้เราทำไม่ดีเราก็พัฒนา ไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราทำไม่ดี วันหน้า ดีขึ้นมันดีขึ้นมันคืออย่าให้มันลงนะครับอย่าให้มันลดลงลดลงนะครับเราต้องพยายามพัฒนาให้มันขึ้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 นจนถึงระดับสูงนะครับ ทีนี้เรา ก็จะเก่ง แล้วก็งานแต่ละงานไม่เหมือนกันนะครับเราก็ลองทำไปเรื่อยนะฮะจนหลายๆปีเข้าเดี๋ยวงานมันจะสอนเราเองมันจะพัฒนาไปในตัวนะครับงานมันจะสอนเราเองงานมันจะบอกอัตโนมัติเลยนะครับไม่มีใครมาสอนเราหรอกนะครับ แต่อาจารย์ที่เขาสอนคือเขาแนะแนวทางนะครับการทำงานเฉยๆนะฮะแล้วก็การ ขับการขุดอะไรเงี้ยเขาแค่แนะแนวทาง แต่เก่งไม่เก่งก็ขึ้นอยู่กับตัวเราอีกทีนะครับผมว่าเราจะสู้จะอดทนกับมันแค่ไหนแล้วก็จะเจอคนที่ให้โอกาสเรา แต่บางคนคืออาจจะเก่งช้าเพราะว่าเจอคนที่ไม่ให้โอกาสนะครับไม่ให้โอกาสนะครับก็เลยเก่งช้านะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะเบาๆเบาๆไปก่อนนะครับ มีคำถาม ข้องใจอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับยังไงก็ฝากไปดูช่องเก่าด้วยนะฮะช่อง Boy Excavator หรือว่า6ล้อจันทบุรีนะครับ ก็ยังอยู่นะครับลงคลิปทุกวันนะครับแล้วก็เพจด้วยนะฮะ ไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วก็รับชมคลิปนะครับผม